สวัสดีครับ พบกับร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้นะครับผมนำเสนอนะครับ Stallion SM 250 นะครับผม สภาพใหม่มากนะครับอันนี้ ไมล์น้อยนะครับ รถเดิมๆนะครับผม รถเป็นสี ออกส้มๆนะครับ สีถังนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับผม ล้อเดิมยางเดิมนะครับ เดิมๆหมดนะครับ เบาะยังเบาะเดิมนะครับผมท่อก็ท่อเดิมนะครับ ดอกยางเหลือเยอะมากนะครับผม ใช้ได้ยาวๆเลย ชุดสีนะครับสวยนะครับผมมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ รอยขีดข่วนอะไรแบบนี้นะครับผม โดยรวมตามนี้นะครับ เหมือนมีลักยิ้มจุดหนึ่งด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับผมเหมือนมีอะไรมากระแทกนิดหน่อยนะครับ โดยรวมก็ ไม่ได้ถึงขั้นบุบขนาดนั้นนะครับผม สีสวยเลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับผมเดิมๆนะครับ มีเปลี่ยนคาบูมานะครับผม คันนี้ขี่แรงเลยนะครับ ขี่สนุกเลย เดี๋ยวดูไมล์นะครับ ไมล์อยู่ 4,100 โลนะครับผม 4,100 นะครับ คาบูเอ็นโปนะครับผมเสียงเพราะๆเลยนะครับ เดี๋ยวเบิ้ลให้อีกทีนะครับผม สวยนะครับผมคันนี้ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ ไมล์แค่ 4,000 โลนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยนะครับ